ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 21 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ชาบีเปรียบแฟรงกี้กับตนเองสมัยค้าแข้งในครั้งนั้น โดยทางชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาเปรียบเทียบสไตล์การเล่นของแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ของทีมกับตนเองสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่ในเวลานั้น โดยแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ตกเป็นข่าวในการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่เจ้าตัวนั้นยืนยันว่าไม่ต้องการจะออกจากถิ่นคัมป์นู ในขณะที่ทางโจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรก็ไม่ต้องการจะปล่อยตัวออกจากทีมเช่นเดียวกัน โดยนายใหญ่เจ้าบุญทุ่มพูดถึงลูกทีมผ่านทางบุญโจจบอดีโบนะว่า ผมเห็นแฟรงกี้ตอนลงเล่นในเกม ตัวผมเองสมัยนั้นก็เป็นนักเตะ ผมก็นึกถึงตนเองนะ ยามที่เขาเผชิญหน้าในเกม เขาเป็นนักฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจ เปี่ยมไปด้วยพลัง เขามีร่างกายที่แข็งแกร่ง และเขาก็จ่ายบอลสุดท้ายได้อย่างดีเยี่ยม ผมพูดเสมอว่าเขาเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบนะ ผมเห็นเขาเป็นผู้เล่นด้านในมากกว่า แม้ว่าเขาจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับตำแหน่งอื่นๆได้ กับการเล่นเป็นปีก ผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นในครั้งนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรดีลของแมนยูกับทางแฟรงกี้เดยอง เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับเดลี่เมลเผยพูลิซิสอาจจะเลือกอยู่กับทางสิงห์ต่อไปก็เป็นได้ แต่ทางเดลี่เมลสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าคริสเตียนพูลิซิสตัวรุกของเชลซีอาจตัดสินใจอยู่ค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปก็เป็นได้ ซึ่งแข้งทีมชาติอเมริกาพยายามจะดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อจะเอาชนะใจโทมัสทูเคิลผู้เป็นเจ้านายของเขา และก็ลงเล่นฐานะตัวจริง แต่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวสำรองเท่านั้น ด้วยการที่มีไม่มากมายนักทำให้ก่อนหน้านี้พ่อของนักเตะเคยออกมาเผยนะว่าลูกชายของตนจะรักเชลซีมากแต่ว่าอาจจะต้องตัดใจเพื่อย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้มีการรายงานนะว่าทางสิงห์บลูพิจารณาเรื่องการคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีม โดยจะส่งพูลิซิสเป็นข้อเสนอในการแลกตัว อย่างไรก็ตามจากการรายงานของเดลี่เมลรายงานข่าวนะว่าพูลิซิสพร้อมที่จะมอบอนาคตให้กับทางสิงห์บลูต่อไป และสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมในครั้งนี้ โดยพูลิซิสมีสัญญากับทางเชลซีจนถึงปี 2024 โดยเล่นไปแล้วกับทีมทั้งสิ้น 117 เกม ทำได้ 25 ประตูอีก 19 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนยูปะทะกับทางลิเวอร์พูลในช่วงวันจันทร์ที่ถึงนี้ โดยแมตช์การแข่งขันในช่วงวันจันทร์นี้นะฮะ Monday Night ศึกแดงเดือดคู่ระหว่างแมนยูปะทะกับทางลิเวอร์พูลในช่วงเวลา 02:00 น.ตามเวลาของประเทศไทย ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของเราเองนะฮะ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football HD 1 กับ True Premier Football HD 2 โดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมก่อนจะเริ่มเกมกันก่อนดีกว่า โดยกันนี้ไปดูที่ฝั่งทางแมนยูกันก่อนกันแล้วกันชุดถิ่นทัพปีศาจแดงทำให้แฟนบอลต้องชอกช้ำอย่างหนักใจ หลังโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างย่ำแย่ที่สุดนะ หลังเปิดลีกมาแล้ว 2 นัด โดยนัดล่าสุดเนี่ยโดนแบรนท์ฟอร์ด เปิดบ้านถลุงเละเทะไป 4-0 แบบไม่น่าเชื่อทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดนั้นเสมอ 2 แพ้ไป 3 ยังหาชัยชนะไม่เจอเลย แถมจมบ๊วยอยู่ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ด้วยความพร้อมในการทำศึกในแมตช์นี้ ทีมยังต้องเช็คความฟิตของอองโตนี่มาซิยาน ที่มีปัญหาการบาดเจ็บแฮมสตริงอีกครั้งก่อนจะลงสนาม ส่วนทางวิกเตอร์ ลินเดเลิฟที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงได้ ส่วนผู้เล่นคนอื่นสามารถลงช่วยทีมได้ทุกตำแหน่งแล้ว และไม่ติดโทษแบนแต่อย่างใด เกมนี้ทางเอริกเชนฮากกุนซือชาวดัชจะส่งแนวรับอย่างทางเจโก้ดาโลดแฮร์รี่แม็กไกวร์ ราฟาเอลวาราน และก็ลุคชอ ลงมาคุมเกมในแนวรับ ส่วนกองกลางจะใช้สกอตต์แมคโทมิเน่คริสเตียน อีริกเซน บรูโน่ เฟร์นันเดส และก็จดอนซานโช ช่วยกันปั้นเกมแดนกลาง ส่วนกองหน้าจะส่งมาคัส แรชฟอร์ด และก็คริสเตียโน โรนัลโดลงล่าประตูในทีมในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางลิเวอร์พูลนะฮะ การที่ทีมเยือนของแดนลิเวอร์พูลออกสตาร์ทในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มาแล้ว 2 นัดทำผลงานได้อย่างน่าหดหู่ใจ หลังที่นักเตะนั้นบาดเจ็บมาเยอะ และนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับทางคริสตัลพาเลซไป 1-1 แบบหืดขึ้นคอทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุด ตอนนี้ทำได้ชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เรียกได้ว่าฟอร์มไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายนักสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ ทางเจเก้นคอฟจะยังคงต้องประสบปัญหาในการจัดทัพ เมื่อยังคงมีแข้งที่บาดเจ็บอยู่เพียบ ไม่ว่าจะเป็นดิโก้โชตา อเล็กออกเล็กเชมเบรน อิบราฮิมาโคนาเต้ เคอร์ติสโจน เควินเคเรเฮอร์รวมทั้งเจโก้อันคาโตรานอกจากนั้นยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของดาบิเกต้ากับทางคอสตัสซิมิคาสเพิ่มเติมกันอีกด้วย และก็ยังมีข่าวร้ายที่ไม่สามารถใช้งานดาวินดูเจสอีกครั้ง หลังโดนแบนยาวถึง 3 เกมในครั้งนี้กันอีกด้วยนะฮะ ซึ่งเกมนี้ทางเจเก้นคอปคาดกันว่าจะวางแนวรับ 4 คน ประกอบไปด้วยเทนสเดอร์อาโน โจโกเมช เฟอร์จิลฟันไดและก็แอนดรูโรเบร์สัน ส่วนแดนกลางจะใช้ฮาวิเอเรียช ฟามินโย และก็จอแดนฮันเดอร์สันคอยคุมเกม โดยมีทางโมเมดซาร่า โรเบโตฟิมิโน และก็หลุยส์ดิอาซทำเกมรุกในช่วงแดนหน้าในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ ทางฝั่งทางแมนยูนั้นก็จะมี ดาบิด เดคียา จิโก้ ดาโลด แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาเอล วาราน ลุคชอ สกอตต์แม็กโทมิเน่ คริสเตียน เอริกเซน บรูโน่ เฟร์นันเดส จดอนซานโช มาคัส แรชฟอร์ด และก็คริสเตียโน โรนัลโด ส่วนทางฝั่งทางลิเวอร์พูลนั้นก็จะมีทางอลิสันเบเกอร์นะฮะ เทนเนสเดอร์อาโน โจโกเมส เฟอร์จิลฟันได แอนดรูโรเบร์สัน ฮาวิเอเรียช ฟาบินโย จอแดนฮันเดอร์สัน โมเมดซาลาห์ และก็โรเบโตฟิมิโน สุดท้ายตบด้วยหลุยส์ดิอาซ โดย 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะฮะทางฝั่งทางแมนยูนั้นก็จะมีวันที่ 23 เดือน 7 2022 เสมอกับทางแอสตันวิลล่าไป 2-2 วันที่ 30 เดือน 7 2022 แพ้แอตเลติโกมาดริดไป 0-1 วันที่ 31 เดือน 7 2022 เสมอราโยบาเยกาโน่ 1-1 วันที่ 7 เดือน 8 2022 แพ้ไบรตัน 1-2 และวันที่ 13 เดือน 8 2022 แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 0-4 ส่วนทางฝั่งทางลิเวอร์พูลนะครับงานนี้ก็จะมีวันที่ 27 เดือน 7 2022 แพ้ FC ซัสบวกไป 0-1 วันที่ 30 เดือน 7 2022 ชนะแมนซิตี้ไป 3-1 วันที่ 1 เดือน 8 2022 แพ้สตาร์บรูคไป 0-3 วันที่ 6 เดือน 8 2022 เสมอฟูลแลมไป 2-2 และวันที่ 15 เดือน 8 2022 เสมอกับทางคริสตัลพาเลซไป 1-1 ในครั้งนี้ โดยกันที่เจ้าถิ่นทัพปีศาจแดงบอกเลยนะว่าผิดฟอร์มเป็นอย่างมากเลยนะฮะหลังเปิดลีกมาได้ 2 นัดยังหาชนะไม่เจอในทำให้ทีมหล่นไปจมอยู่ท้ายตารางคะแนนในเวลานี้มาคราวนี้เป็นเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีในนัดแดงเดือดด้วยแล้วนะฮะคาดกันว่าจะเป็นเจ้าบ้านน่าจะออกศึกกันอย่างเต็มที่แบบรัดกุมโดยเป็นเกมบุกแบบสนุกสุดใจอย่างแน่นอนเพื่อจะคว้าชัยชนะนัดแรกให้กับทีมจนได้ ส่วนทีมเยือนหงแดงนะฮะที่มาด้วยความพิกลพิการหลังจากที่ตัวเจ็บของทีมมีมากขึ้นซะเหลือเกินจนตั้งเป็นทีมใหม่ได้เลยนะฮะในเวลานี้อีกทั้งฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนฤดูกาลก่อนการมาเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเวลานี้น่าจะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นักเพราะขุมกำลังที่ดูแล้วไม่น่าจะสู้ไหวในครั้งนี้หากว่าจากฟอร์มการเล่นและก็ขุมกำลังทั้งสองทีมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่น่าหดหู่ใจทั้งคู่เลยนะเจ้าบ้านก็แพ้มาถึง2นัดส่วนทีมเยือนก็เสมอมา2นัดแถมมีตัวบาดเจ็บอีกเป็นกระบุงดูแล้วเนี่ยทีมเยือนน่าจะมาตั้งรับและก็รอสวนกลับไปแต่ในศึกแดงเดือดทีไรก็มักจะมีอะไรที่แฟนๆได้ลุ้นอยู่เสมอแต่ถ้าดูจากฟอร์มของทั้งคู่แล้วดูน่าจับตามองเป็นอย่างมากนะฮะและชาวบ้านทีมเยือนก็น่าจะแบ่งแต้มกันไปได้มากกว่านี้กับฟอร์มการเล่นในเวลานี้ของทั้งสองทีมนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับชไมเคิลตั้งคำถามผีชี้กาเซมิโร่ซื้อมาร่วมทีมดีแล้วหรือไม่ โดยปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของทางแมนยูตั้งคำถามกับทีมเก่าถึงการซื้อตัวการอสกาเซมิโร่กองกลางของทางเรอัลมาดริดมาร่วมทีม โดยปีศาจแดงตกลงค่าตัวกับทางราชชุดขาวเรื่องค่าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมหลังจากที่ตกลงและเป็นข่าวกับทางแฟรงกี้เดยองของทางบาร์เซโลนามาโดยตลอดในช่วงเสมอนี้แต่ทางชไมเคิลนั้นตั้งคำถามถึงการเซ็นสัญญาในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าผมแปลกใจนะผมต้องพูดตามตรงเพราะไม่มีใครพูดถึงกาเซมิโร่เลยตลอดช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมาไม่เคยมีการกล่าวถึงชื่อนั้นเลยผมคิดว่ายอดเยี่ยมมากที่ทางเรอัลมาดริดนั้นผมประทับใจกับการเล่นของเขาที่นั่นนะ เขาบาดเจ็บและก็กลับมาและก็ทำให้เกมรับแน่นมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เขาทำกับทางเรอัลมาดริดนั้น คืออยู่บนแผงหน้า back four คอยปกป้องพวกเขามีโทนี่โครสและก็บรูก้าโมริชเป็นคนคอยจ่ายเกมในครั้งนี้ ซึ่งถ้าคุณเล่นตำแหน่งเบอร์ 6 ที่ทางแมนยูนั้น คุณจะถูกคาดหวังให้ลุยไปข้างหน้า พร้อมกับลูกบอลและมีส่วนร่วมในเกมกับทางสิ่งนี้ทางเทนฮากต้องการถือครองบอลเอาไว้ควบคุมเกม และก็ต้องการกดดันกับลูกบอลอยู่ตลอดเวลา เป็นว่างานนี้นะผมดูแล้วเนี่ยคำตอบของโซชานั้นก็ค่อนข้างกระจ่างแจ้งแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าแมนยูนั้นจะทำเช่นไรให้ work กว่าเดิม และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ